อ่าสวัสดีครับ พบกับผมนะครับ PethZero เอ่อ วันนี้ก็จะมาสอนในเรื่องของ CBPC และก็ เอช ดี ที SMP นะครับ ก็นะก็คือมันเป็นเกี่ยวกับฟิสิกส์เนาะเดี๋ยวผมจะลง detail รายละเอียด อ่าให้ดูนะครับ ก็ ตอนนี้ก็จะเป็น showcase ก่อนก็คือตัวอย่างก็แบบว่า ตอนนี้ผมผมอยู่ในโหมด SMP นะครับ ก็คือมันจะมีชุดหนึ่งที่แบบเอ่อมันมันเป็นการคำนวณฟิสิกส์นะ มันจะทำให้เราเนี่ยผ้าเนี่ยมันไปตามเขาเรียกอะไร มันไม่หลุด มันไม่ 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 มันไม่เข้าเขาเออมันไม่ทะลุ ไม่ทะลุกันนะเออถ้าถ้าคนลงบางทีมันก็จะทะลุใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมจะลองเปลี่ยนโหมดนะครับ เป็นอ่า ซี บี ซี พี ตอนนี้ผมเป็น SMP อยู่นะครับ อ่าของผมต้องกด มันมันแล้วแต่คนเซตด้วยครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนโหมดละจะอยู่ด้าน บนมุมซ้ายเมื่อกี้ Player เอ่อ ซี บี ซี พี โหมดอ่าเห็นไหม มันจะไม่นี่แล้ว มันจะไม่ smooth เลย มันจะไม่ smooth อ่าให้เราทำการเปลี่ยนโหมดก่อน แล้ว แล้วแต่คนเซตด้วยนะ แล้วแล้วเวลานั้นเราก็ถอด ถอดสวมใหม่แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือคำสั่ง reset นะครับ SMP reset reset position มันแล้วก็สวมใหม่เหมือนเดิมแหละเห็นไหมเนี่ยเนี่ยได้แล้ว เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นตัว showcase เดี๋ยวผมตัดไปอธิบายภาพรวมบอกว่าทำไงแล้วก็เซตแบบไหนนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเรื่องหัวข้อของฟิสิกส์นะ อ่า เอ่อ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะนะ เอ่อ แอล อี ของเราเนี่ยจะเป็นแค่ เอช ดี ที เนาะ อัน อัน อันเดียวเลย มันจำกัดได้แค่นี้แต่ แอล อี เนี่ยมันเป็น หกสิบสี่ บิต มันเลยมี ซี บี ซี พี แล้วก็ SMP นะครับ สองตัวเนี่ย สองตัวเนี่ย แต่ก่อนไม่รู้ว่าโหลดแยกกันหรือเปล่า แต่ตอนเนี้ย มันสามารถใช้งานแล้วก็สลับโหมดไปมาได้ นะนะ เอ่อ ซี บี ซี พี เนี่ย เอ่อเขาเรียกอะไร มันถูกสร้างมา สองพันสิบหก เอ้ย สิบหก อะไร แปด เลขแปดเนี่ย โอ้ ต่อมาก็ SMP ก็คือ สองพันสิบเก้า นะครับ ก็คิดว่า แต่ก่อนอาจจะแยกกันก็ได้ หรือไม่ก็ เอ่อ ยังไงดี คือ เอางี้ก่อนแล้วกัน คุณสมบัติของสองตัวเนี้ยคล้ายกันเลยคือฟิสิกส์ เอ่อ ผมอาจจะยังมองความต่างไม่มากไม่ได้ แต่ว่า ซี บี ซี พี เนี่ยมันมีโหมดตัวนึงที่เป็นแบบแนว สิบแปด เดี๋ยวผมก็จะ showcase ได้ง่ายขึ้น แต่ก็ไม่กล้าเอามาลงเท่าไหร่ เดี๋ยวจะ แยกทำทีหลัง ก็คือตัวเนี้ยมันเหมาะกับ แนวเล่น erotic ซะมากกว่านะ ไม่เน้นแฟชั่นอะไรเงี้ย มุมมองของผมนะ แต่บางชุดมันมันไม่ทะลุอะไรอยู่แล้ว ก็ ดูดีกว่าสะบัดแบบ โคตร โคตรไม่ unreal เลย เอ้ย โคตร โคตรไม่ real เลย เออ โคตร unreal ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ เหมือน over ไปหน่อย แต่ตัวนี้มันจะ smooth มั้งคิดว่า แต่ตัวเนี้ยมันอารมณ์เหมือน support item นะครับ ก็คือ cloak เนี่ย เอ่อพวกพวกผ้าคลุมนะ mod ผ้าคลุมเนี่ย เวลามันสะบัดเนี่ย มันจะดูเป็น smooth ที่สุดเลย ไม่เหมือน CBCP ถ้าเราเลือก CBCP เนี่ย มันอาจจะทะลุทะลุตัวเราอยู่นะ คิดว่านะ อ่า เอาง่าย เอ่อ ในมุมมองผมนะ อันนี้ erotic ก็คือเซ็กซี่แล้วกันเซ็กซี่แนวออกเซ็กซี่ อันนี้คือแฟชั่น แฟชั่น เซ็กซี่ <laughs> ทีนี้ก็เกือบนูดเลยมั้งคิดว่า แต่ว่าหลักๆแล้วก็ใช้ตัวนี้ได้อยู่แล้ว แต่ว่า item เนี่ยอาจจะไม่ support มากเท่าไหร่ อย่างเช่นที่เรา showcase ไป ตอนแรกๆก็คือ mod ของ Venus เนาะ บาร์มันจะ ทะลุ นะครับ ส่วน fast เนี่ยมันคืออะไร ก็ คลิปก่อนก็ไม่ได้ไปเท่าไหร่ก็ fast เนี่ยมันก็แค่ เหมือนกับ Ultimate Upgrade เฉยๆเขาใช้ fast เพราะว่ามันรวดเร็วมากแต่ถ้ามุมมองคนเราเอ่อ อาจจะชอบคำว่า Ultimate มากกว่าอะไรเนี่ยแบบ Ultimate เอช ดี ที Full Power อะไรที่ว่าไป มันก็คือรุ่นเวอร์ชันอัปเกรดอะเราถ้าเราจะลงถ้าเราลงตัวเนี้ยเราก็ลบตัวนี้ทิ้งไปได้เลยอืมลบ ลบ SMP ออก เพราะว่าตัวเนี้ยมันถูกแพ็คมาเรียบร้อยแล้ว เขาบอกเนี่ย this mod massively improve performance over the origin ประมาณนี้แหละ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการ setting นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดไปนะครับ เอ่อ ลาลักเกินก่อน ไอ้ full กับ SMP Beast Only เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ก็จะอธิบายในส่วนของ setting ให้ฟังนะครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อน ครับ ก็อยู่ในส่วนของเอ่อ เกี่ยวกับหน้า setting เนาะว่าเราเซตยังไงอะไรยังไงอ่าเรา read me ก่อนพอดี เรากด read me ไปเนี่ยปั๊บเนี่ย ว่ามันหมายถึงอะไรเขาบอกว่าเนี่ยมันใช้ full กับ SMP นะ user only เนี่ยมันหมายความว่าเอออันดับแรกเข้าใจพวกนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดถึงเกี่ยวกับการ copy แล้วก็ไปวางนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยเอ่อ SMP only คืออะไร เวลาเราลง mod เอ่อลงลงฟิสิกส์สองตัวแล้วใช่ไหมทีนี้ ที บี เอ กับ บี เอช ยู เอ็น พี เนี่ยสมมุตินะ เวลาเรา install เนี่ยปุ๊บเนี่ย เขาดีเขาเออเข้าใจดีมากเลยก็คือมันถูกแพ็คระบบมาให้เราเซตนี่แหละ เออเรากด next ไปเนี่ย ตรงเนี้ยปกติแล้วเราอาจจะเป็น manual เอง แต่เดี๋ยวนี้เขาเขามาให้เราเลือกเลยว่าเราจะเอาแบบไหนเนี่ย เนี่ย Beast Only เนี่ย เขาบอกว่าเออ Beast Only หมายถึงว่าตัวเนี้ยตัวที่เป็น Beast Only เนี่ยมันใช้ได้ตัวฝั่งแบบเนี้ย แค่นี้มัน Only ใช่ไหมมันมันมีแค่เดียวแสดงว่าตัวเนี้ยใช้ได้ แต่ถ้าเกิดมันบอกว่าเออ Vagina Only เนี่ย ก็ต้องเลือกอันนี้นะหมายถึงว่าต้องมาติ๊กเลือกอันนี้ แต่ว่าส่วนมาก mod แฟชั่นแจ๊สส่วนใหญ่ full เนี่ยจะครบครันเลย ส่วนมากเขาจะติ๊ก full กันซะส่วนใหญ่ถ้าคุณจะเป็นแฟชั่นนะ เออส่วน B ซี บี พี เนี่ยผมมองว่ามันยังเป็นอืม erotic ได้อยู่ แล้วคุณก็กด next ไปแล้วก็พวกค่านี้ก็จะเป็นค่า setting ที่ผมกำลังจะอธิบายต่อไปนี้นะครับแบบเอ่อ unreal real แล้วแบบ บูมตูมน้ำอะไรก็ว่าไป ทีนี้เขาบอกว่าให้ก๊อปค่าที่เป็น ที บี บี Amazing เอ่อ Unit Manual ก๊อปอะไรแล้วก็ไปวาง มันหมายความว่าเออ เพื่อให้เห็นภาพคือ เอ่อจะแต่แต่ตัวตัวนี้เออผมลืมบอกไปเลย ตัวนี้ไม่ได้ก๊อปไปนะ แต่เขาบอกว่ามันมันคือเอ่อจะพูดไงดี เขาบอกว่าก๊อป ก๊อปไอ้ไฟล์ลักษณะเนี้ย เอาไปวางก็เหมือนกับผมบอกว่าเออก๊อป A ถึง Z ไปวางใส่ไฟล์ที่ชื่อว่า bar เอ็กซ์ เอ็ม แอล นะ ไม่ได้หมายความว่าเราก๊อปก๊อปตัวเนี้ยไปใส่เลยนะ เขาแค่บอกอะเป็นกึ่งกึ่งบอกว่าไอ้ไอ้ค่าอยู่ตรงนี้แหละ ไปวาง ทีนี้เราก็ไปที่เอ่อ ที บี บี Amazing เอ่อ มันแล้วแล้วแต่คนเซตเนาะว่าเออมันอยู่ไฟล์ไหนแต่ แต่หลักแล้วถ้าถ้า ถ้าถ้าคนไม่ได้ลง เอ็ม โอ ทู เนาะมันก็อยู่ประมาณว่าเออเอาง่ายคุณหาไฟล์นี้ให้เจอแล้วกันอืม อ่าพอผมมาไฟล์นี้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย อันดับแรกเลยผมต้องหา ตัวนี้เออตัวนี้อ่า คุณก็ลากมาเลย เขาบอกว่าถึงไหนนะ ถึงศูนย์สองคุณก็ก็ถึงตัวนี้มาปึ๊บเนี่ย แล้วก็มาวางใส่บาร์ ตัวนี้ให้ครบ ปั๊บทำไมต้องวางทำไมเราเอาค่านั้นไม่ได้เลย เอ่อผมไม่ได้ โค้ดจ๋าเท่าไหร่ก็เลยไม่ฟันธงเท่าไหร่ครับ แต่หลักๆแล้วคือตอนที่ผมบอกเอเมื่อกี้ว่า setting เท่าไหร่อะไรยังไงอะไร ปึ๊บพับยังไงมันมันอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ หมายถึงว่าเราเอที่เขาบอกว่าเออ ซอฟประมาณนี้เด้งประมาณเนี้ยเรา มันเป็นเหมือนกับ ค่า standard ที่เขามาเซตอะเราสามารถมาแก้ไขตรงนี้ได้ครับ คุณจะแบบเอาแบบเลยหัวไปเลยแบบโดดทีแบบ <laughs> ยานแบบเหมือนแม่ยาย <laughs> คุณก็มาเซตตัวนี้ได้เลยนะครับ เซตตรงนี้แทนได้เลย เพราะว่าตรงนั้นมันคือ standard แต่ตัวนี้คือ หลักๆ จริงก็คือตัวนี้ คุณมาเซตได้เลย ทีนี้ที่คุณต้องเซตเพราะว่าเออ เพื่อให้เห็นภาพในความมุมมองของผมนะ เออเนี่ยนี่คือจุดที่ ที บี เอ ที่คิดว่ามันคือจุด เริ่มต้นนะ สมมติสมมติมันคือจุดที่คุณเซตมาตรงนี้แล้ว มันคือเซตที่แบบว่าอันนี้คือ สตาร์ทกันกับจุดสตาร์ทอ่ะจุด setting อ่ะ อันนี้คือ ที บี บี ต่อมา บาร์ที่เขา mod ที่เขาทำเนี่ย บาร์เนี่ย หมายถึงไอ้ไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่เป็นผ้าในใน showcase เนี่ยเผอิญค่าเริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้ ไม่ว่ายังไงคุณโดดมันก็จะมาเซตอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องนำค่าตัวเนี้ย โยนมาใส่ตัวนี้ มันก็จะเหมือนกับลมประมาณว่าเราเลื่อนตำแหน่งนะ เลื่อนตำแหน่ง ตัวนี้ก็จะถูกตัดออกไป ตำแหน่งก็จะถูกเขียนใหม่ เท่าทับกับ ที บี บี เป็นอันสิ้นสุดเวลาโดดปุ๊บมันก็จะ smooth ตามที่ผม showcase นะครับ ก็หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ